ไม่ลงใช่ไหม
เออครับครับ
งั้นข้าจะผลักเจ้าลงไปก็ได้ นี่
กระผมว่ายน้ำไม่เป็นคุณอาจารย์ช่วยด้วย กระผมว่ายน้ำไม่เป็นขอรับอาจารย์
ขอให้น้ำในสระได้ชำระล้างสักครู่เถอะ จิตใจและตาของเจ้าจะได้แจ่มใส
สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุก มองเอี้ยเซงที่จมดิ่งลงสู่ใต้ผิวน้ำไปเรื่อยๆ ยังไม่คิดที่จะช่วยเหลือแต่อย่างใด ทันใดนั้น ยมเทพเฝ้าสระที่แต่งกายคล้ายนักรบก็ปรากฏกายขึ้น
ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก